งวดวันที่หนึ่งเมษานี่เกิดอะไรขึ้น นี่
อ๋อ อีกาค่ะ
อีกา
เออ เนาะ คุณกา น้องกา <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนนะใน
อาจารย์จาคุณกาน้องกา
TikTok จะเรียกน้องกา เขาไม่เรียกอีกาแล้วค่ะ
อ่าเหรอ
ก็จะคอยถามว่าน้องกามาไหม เพราะว่าลูก TikTok จะถูก เก้าเก้า เยอะ
อือฮึ
เขาจะมาร้องบอก เขาจะมานั่งบอกเป็นชั่วโมงเลย ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เออ มีมี
<laughs> ไม่
มีคลิปค่ะ มีคลิปค่ะ แดงก็ถ่ายว่า เออ ทำไมพูดแบบนี้
จริงเหรอ
พูดเป็นเสียงอะ แล้ว แล้วแดงก็บอกแล้วออกแน่นะ มาเปล่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มา มา มา
เหรอ
ถ่ายคลิปไว้เลย
อ่าอ่าอ่าเอาไปฟังไปฟังครับไปฟัง
ไหน แน่ใจก็ร้องอีก เร็ว
เนอะ
ห้าเก้าเก้าแน่นะ ร้องอยู่ได้ ห้าเก้าเก้าอ่ะ เออ เออ เออ
<laughs>
จริงๆ แล้วแดงก็แปลกว่าเป็นชั่วโมงไม่ไปไหนก็เลยถ่ายคลิปไว้ค่ะ
ห้าเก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 ้า
ค่ะ แล้วก็ออกจริงๆ
อืม <laughs> เดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งเมษาห้าเก้าเออนี่นี่ห้าเก้าเก้าก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเก้าเก้านะครับเออก็คือ
ค่ะ มันหาได้แค่นั้นน่ะ
ปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือเก้าเก้าเลขท้ายสองตัวออกเก้าเก้าครับแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมใครเขาจะซื้อนะครับเลขข้างหน้าหนึ่งสามตัว
<laughs>
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสองเก้า
<laughs> ค่ะ
ป้าแดงซื้อ
ถูกต้องหนึ่ง
นั่นแหละจะไปถูกตองหนึ่งใครเขาจะซื้อเอาตองหนึ่งมาผมไม่ซื้อรับรองรางวัลที่หนึ่งไม่มีออกอ่ะ
ข้างหน้า ก็เอะ คือจริงๆ แดงจะซื้อทะเบียนรถลูกสาว แปดสองเก้า แต่ไปได้ข้างหน้าตองหนึ่ง
เออ
คือไม่ได้ตั้งใจ
อันนั้นแหละซื้ออะไรก็ถูกอะว่างั้นน่ะไอ้ข้างหน้าเนี่ยที่เราไม่เคยสนใจอ่ะตองหนึ่ง
ไม่สนใจ
มันไปออกเลขหน้าสามตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมก็ถูกอีก อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมีตลกกว่านี้อีก <chuckles>
เหรอครับ
ไปซื้อข้างหลังได้ข้างหน้าตองศูนย์นะ <laughs> จริงๆ
จริง เออจริงด้วยนี่
เนี่ยตองศูนย์
ท่านผู้ชม
<chuckles>
จะไปซื้อข้างหลัง
อาจจะซื้อข้างหลัง
เออซื้อข้างหลังเลขอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันมีตองศูนย์มาข้างหน้า
ค่ะ แล้วซื้อคนละเจ้าด้วย ก็ตองศูนย์ข้างหน้าเหมือนกันทั้งสองเจ้าเลย อาจจะซื้อห้าหก
จะซื้อห้าหกไอ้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 สองสี่กับห้าหกเนี่ยโดนกินไปเรียบร้อย
ค่ะ <chuckles>
แต่ไปถูกข้างหน้าข้างหน้าออกตองศูนย์นะท่านผู้ชม
ไปเลย แล้ว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
แล้ว
เลขหน้าสามตัว
แล้ว
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศขายงานกันวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าขมักเขม้นสุดๆ แต่แต่แต่ไม่ได้มีแค่แบบที่ขมักเขม้นแค่กลุ่มนี้นะคะ เราจะพาไปเจอตรงที่ขายงานผ่านตลอด คนนี้คือขายอะไรก็ผ่านทุกโปรเจกต์ปังๆสุดๆ นี่ค่ะคนนี้ค่ะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้ขายงานผ่านตลอดเลยอะ
ที่พูดอะไรใครก็คอยตามเลยเพราะว่ามีของดีจ้ะนี่เลยจ้าเพิ่งใช้เสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นยาสีฟันนะวาจาของหมอปลายพายกระซิบที่ทำมาจากเกลือฮิมาลายันและที่สำคัญนะ คือทำความสะอาดปากและฟันได้ดีมาก ผ่านการปลุกเสกทุกหลอด ทุกกล่องเสริมคำพูดการเจรจาคือดีมาก เรียกได้ว่าเป็นวาจามหานิยม คือพูดอะไรใครก็คอยตามใช้ทุกครั้งขายงานผ่านทุกครั้งเลยจ้ะ
ยาสีฟันนวาจา หนึ่ง หลอด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ หก หลอด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกด ดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสี่แปดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกจากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เท่านี้ก็รอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางได้แล้วจ้า
โอ้ my god มาก พี่เมย์ฝากก่อน
ทำไมอ่ะ
จะรีบไปซื้อดิเดี๋ยวมันหมด
อุ้ยพี่ฝากก่อน พี่จะไปซื้อด้วยเราไฟเอาไปด้วยเหรอ
เพื่อนน่ะเขามาเขาบ่นเขาบอกว่า ดูสิหวยดูเลขหน้ามันออกศูนย์ศูนย์คนอะไรมันจะไปถูกเราเราก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเนี่ยคือคนบ้าถูกอายเขาเดี๋ยวเขาบ่น
เนี่ย <laughs> เออก็คนมันจะถูกกว่านะแปลก เหลือเชื่อมาก
<chuckles> อย่าไปคิดเยอะ <laughs>
เออ <laughs> อันนี้ขนาดไม่คิดเยอะนะออกง่ายๆเลย
ค่ะ ออกง่ายๆอะ
เอออืมอืมอืม
หวยในลอตเตอรี่เนี่ยอย่าไปคิด คิดนู่นคิดนี่อะไรคิดว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะ มันดวงมันจะถูกก็ถูกอะ
อืม อ๋อย้ำอีกทีหนึ่งไม่ทราบว่าจะถูกหรือเปล่าย้ำดูอีกทีนะฮะลอตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ป่านนี้ก็คงจะออกไปเรียบร้อยแล้วเลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่งจะถูกหรือเปล่าเราไม่ทราบเราบันทึกเทปก่อนนะครับถ้าตรงกันตรงนี้ท่านผู้ชมดูเป็น
ค่ะ แต่รู้สึกจะถูกข้างหน้ามากกว่ามั้งเนี่ย <chuckles>
สักขีพยานกันแล้วกัน เหรอจะถูกข้างหน้า ข้างหน้าแปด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 เจ็ดห้า มันจะถูกเหรอ คงทราบไปแล้วนะครับว่าออกเลขอะไรแต่เราไม่ทราบเพราะเราบันทึกเทปล่วงหน้าก็เป็นสักขีพยานไปกันแล้วกันถ้าถูกก็จะเป็นยี่สิบสองงวดจากยี่สิบสามงวด ถ้าไม่ถูกวันนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดงวดจากยี่สิบสามงวด นะครับก็เป็นสักขีพยานก็แล้วกันเอาละครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจในบางส่วนที่ว่าคนอะไรสามารถจะถูกลอตเตอรี่ได้เกือบทุกงวดเกือบทุกปี
เกือบค่ะ
คิดว่างวดสุดท้าย
ค่ะ
สามสิบธันวา
ก็วัดดวงอะค่ะ